วันที่ 10 พฤษภาคม 2567 เวลา 19 นาฬิกา นายแพทย์กิตกวี โพโน ผู้ช่วยอธิบดีกรมสุขภาพจิต และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสวนปรุง ร่วมคณะติดตาม ดร. นายแพทย์สราวุธ บุญสุข ผู้ตรวจราชการกระทรวงสาธารณสุข เขตสุขภาพที่ 1 พร้อมนายแพทย์นิมิต อินปั่นแก้ว รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่ และทีมผู้บริหารในเขตสุขภาพที่ 1 ลงเยี่ยมให้กำลังใจผู้บาดเจ็บจำนวน 3 รายที่พักรักษาตัว ณ โรงพยาบาลนครพิงค์ กรณีเหตุการณ์อุบัติเหตุรถกระบะชนรถพยาบาลโรงพยาบาลร้าว เมื่อพฤษภาคม 2567 เวลาประมาณ 17 นาฬิกา 24 นาที ณ บริเวณถนนทางหลวงหมายเลข 1001 เชียงใหม่ พร้าว บ้านหลวง หมู่ 6 ตำบลหล่มขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ โดยมีนายแพทย์พงษ์ศักดิ์ โสภณ ผู้อำนวยการโรงพยาบาล ทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลนครพิงค์ให้การต้อนรับ คณะผู้บริหารและบุคลากรโรงพยาบาลสวนปรุงขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ที่สูญเสีย และขอเป็นกำลังใจให้ผู้บาดเจ็บทุกท่านได้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ไปด้วยพลังใจที่เข้มแข็ง สินชัย พัชรธนาพร เรียบเรียง วริศรา ทินนา รายงาน